กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมพวกผมเช่นเคยเนาะ TANDIKATER นั่นเองนะครับก็ในวันนี้นะครับก็พบกันอีกแล้วประจำวันศุกร์สัปดาห์การจัดอันดับกันอีกเช่นเคย ซึ่งสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรกของเดือนกรกฎาคมนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นสัปดาห์แรกแล้วก็เป็นวันที่1ด้วยในสัปดาห์แรกเกมใหม่ๆที่เอามาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันค่อนข้างที่เยอะอยู่เหมือนกันนะสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมไหนหรือว่ามองหาเกมใหม่ๆเล่นอยู่เนี่ยก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะสำหรับใครที่อยากขอเกมเข้ามาสามารถเข้ามาได้ใต้ล่างของทุกคลิปเลยเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าว่าจะมีเกมไหนน่าโหลดหรือว่าเกมไหนน่าเล่นกันบ้างไปดูกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย เกมแรกเนี่ยใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนววางแผนกลยุทธ์แล้วก็มองหาเกมแนววางแผนกลยุทธ์มาใหม่หรือว่าเปิดตัวใน store ไทยเล่นอยู่เนี่ยก็คือต้องไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า King of King นะสำหรับเกม King of King เนี่ยจะเป็นเกมแนววางแผนกลยุทธ์ที่จะนำเหล่าฮีโร่ต่างๆมาเล่นกันค่อนข้างจะเยอะนะครับตัวฮีโร่นะครับจะมีอยู่ 7 เผ่าพันธุ์ให้เราเลือกกันเลยว่าเราเนี่ยจะอยู่เผ่าพันธุ์ไหนหรือว่าเผ่าพันธุ์สายไหนแล้วก็ตัวเกมนะครับสามารถจัดทีมตัวละครเพื่อนำไปสู้กับศัตรูได้หรือว่าจะสร้างบ้านครับของอัปเกรดเมืองก็ได้เช่นเดียวกันนะครับก็สำหรับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมในสไตล์แนวนี้อยู่ก็สามารถลองเล่นเกมนี้กันได้ภาพกราฟิกก็ถือว่าใช้ได้ภาพในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมองมุมสูงนั่นเองนะ
Welcome to reality, there's no way back.
เกมที่2เนี่ยก็เอาใจคนที่ชอบเล่นเกมแบบ Open World คล้ายๆตัวของสไตล์ Minecraft แต่ว่าเป็นแนวเกมมาใหม่เล่นอยู่เนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Zero Base World นะครับตัวของ Zero Base World เนี่ยจะเป็นเกมแนว Sandbox บวกผสมแนวครับคงครับของเข้าไปด้วยนะครับที่จะอยู่ในธีมโลกยุคดึกดำบรรพ์นะครับภายในตัวเกมจะมีระบบต่างๆให้เราไปเลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะเพราะตัวเกมเนี่ยจะมีทั้งระบบการ craft ของสิ่งต่างๆหรือว่าการอัปเกรด skill ต่างๆเราก็สามารถทำได้นะครับเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆแล้วก็มีอะไรต่างๆเราทำเยอะแยะมากมายภาพภายในเกมก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะสวยอยู่เหมือนกันนะครับภาพมันจากแนว polygon ภาพในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่3นะครับก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผม เกมที่3เนี่ยเอาใจคนที่ชอบเล่นเกมแนวสไตล์ชิลๆเล่นเพลินๆแล้วก็คลายเครียดเล่นอยู่เนี่ยก็คือต้องลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า My Cat นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่จะจำลองให้เราเป็นคนเลี้ยงแมวจรจัดนะครับเราเนี่ยจะได้รับหน้าที่เป็นเจ้าของแมวตัวไหนตัวหนึ่งนะครับที่เราเนี่ยสามารถเลือกได้ว่าเราเนี่ยจะเอาตัวไหนแล้วก็จะเลี้ยงมันให้จะมีความสวยงามเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ภายในเกมจะมีอะไรต่างๆให้เราทำนะครับก็คือสามารถเทอาหารให้กินนะครับสามารถอาบน้ำหรือว่าสามารถสร้างบ้านให้แมวได้ด้วยแล้วก็กราฟิกภายในเกมก็ถือว่าทำออกมาได้นะจะมีความน่ารักมากๆนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีโหมด Battle ด้วยนะครับ Battle สู้กับผู้เล่นคนอื่นแต่ว่าตัวเกมเนี่ยจะไม่ได้เน้นสู้จะเน้นความน่ารักของน้องแมวตัวนั้นๆนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นนะครับก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผม
Look at all you've endured, heartaches that have crushed your world. All the while your mind's at war. Keep coming back, keep
เกมที่ 4 เนี่ยก็จะมีชื่อว่า The Regular at Magic High School Reload Memory ชื่อยาวมากๆนะครับก็เกมนี้นะครับจะเอาใจคนที่ชอบดูอนิเมะเรื่องโรงเรียนมหาเวทซึ่งใครที่ติดตามอนิเมะเรื่องนี้แล้วก็มองหาเกมนี้เล่นอยู่นะครับเกมนี้ก็มีให้เราเล่นกันไปเที่ยวหมดแล้วแต่ว่าจะไม่อยู่ใน store ไทยนะครับจะไม่อยู่ store ไทยจะเพิ่งเปิดตัวใน store ญี่ปุ่นนะครับเนาะก็ตัวเกมนะครับจะเป็นเกมเนื้อ RPG Turn Based ทั่วไปนะครับก็จะอิงจากอนิเมะเลยนะครับจะอิงจากอนิเมะเลยให้เราเล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตัวละครก็จะมีตามอนิเมะทั้งหมดระบบภายในตัวเกมก็มีทั้งระบบการเปิดกระชับปองระบบการจัดทีมระบบการอัปเกรดหรือว่าจะเป็นระบบ save ต่างๆก็มีให้เราเลือกเล่นเช่นเดียวกันนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบเนี่ยก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผม
Why do you keep coming back for more? Why do you keep coming back for more? Why do you keep coming back for more?
เราก็มาอยู่สำหรับเกมครึ่งทางกันหลังจากเกมครึ่งทางเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าใครที่ชอบเกมที่กราฟิกหนักๆกราฟิกเทพๆอยู่นะครับก็คือรอเล่นเกมนี้ได้เลยนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Project Star นั่นเองนะครับ Project Star เนี่ยเป็นเกมที่เปิดตัวให้ทดลองใน store ไทยเมื่อไม่นานมานี้แล้วก็มีประกาศเปิดให้ต่างประเทศเนี่ยทดลองกันใน วันที่ 11 กรกฎาคมใกล้ๆที่จะถึงนี้เลยนะครับ Project Star นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นจะเป็นเกมแนว Sandbox Multiplayer นะครับก็คือสามารถเล่นเป็นแบบ Open World เล่นกับเพื่อนสร้างบ้านครับของได้ แล้วก็ตัวเกมจะอยู่ในธีมแนวไซไฟหน่อยๆตัวเกมสามารถสร้างตัวละครสามารถ craft ของภาพกราฟิกก็ถือว่าสวยมากๆ มือถือสเปคต่ำไม่สามารถเล่นได้นะครับภาพในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่3นะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้สามารถรอเล่นเกมนี้ได้ตั้งแต่วันที่ 11 เลย
Stay up on my grind, that's my way of life. I got tunnel vision, I'ma chase that ray of light. Stay up on my grind, that's my way of life.
ใครที่ชื่นชอบเล่นเกมงูกินหาง แล้วก็มองหาเกมใหม่ๆเล่นอยู่เนี่ยก็คือต้องลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Snake Online นะครับตัวเกมนะครับจะมีจุดเด่นแตกต่างจากเกมอื่นอยู่ก็คือเกมนี้สามารถใช้ทักษะหรือว่า skill ได้3 skill เลยนะครับหรือว่าไอเทมพิเศษต่างๆ เราสามารถใช้ได้ตอนที่เราเล่นในด่านต่างๆ ซึ่งโหมดภายในเกมเนี่ยจะมีโหมดอยู่เยอะมากมาย มี team mode มี Survival Mode หรือว่าแม้กระทั่ง skin ขายก็มีให้เราไปซื้อกันด้วย เกมนี้มี Battle Pass ด้วยนะครับ มี Battle Pass ด้วยเนาะ ก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้อยู่นะครับ ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผม
We get it poppin', homie, day and night. Got the party jumping, about to break the ice. Stay up on my grind, that's my way of life. I got tunnel vision, I'ma chase that ray of light.
เกมที่ 7 เนี่ยก็จะมีชื่อว่า Air Twister นะครับ ก็สำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมประจนภัยที่เราเนี่ยจะต้องปกป้องดาวเคราะห์ของตัวเองนะครับ ซึ่งภายในเกมนะครับเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นหญิงสาวคนหนึ่งนะครับ เราต้องต่อกรจากมนุษย์ต่างดาวที่จะมาทำลายโลกของเรานะครับภายในเกมนะครับจะเล่นเดินหน้ายิงไปเรื่อยผ่านด่านไปเรื่อยแล้วก็จะมีพวกบอสต่างๆ ให้เราคอยจัดการด้วยนะครับ ภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีภาพมองในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่ 3 นะครับเนาะแล้วก็เกมนี้นะครับไม่มีใน Android มีเฉพาะใน iOS เท่านั้น แล้วก็ใน iOS เนี่ยก็คือเล่นได้แค่ตัวของคนที่สมัคร Apple Arcade เท่านั้นนะครับเนาะถึงจะเล่นเกมนี้ได้นะ
Welcome to reality, there's no way back. Welcome to reality,
ก็เอาใจคนที่ชอบเล่นเกมแนวฟุตบอลแล้วก็มองหาเกมฟุตบอลเล่นอยู่แล้วก็มาใหม่เล่นอยู่เนี่ยก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Future Football Manager นั่นเองนะครับตัวของ Future Football Manager เนี่ยเป็นเกมฟุตบอลที่มีลิขสิทธิ์แท้จากตัวของ FIFA Pro เลยทีเดียว ซึ่งภายในเกมเนี่ยค่อนข้างจะทำออกมาได้ค่อนข้างจะดี เพราะว่าใช้ตัวของ Unreal Engine ในการสร้างด้วยตัวเกมนะครับจะเป็น gameplay ที่จะมีรูปแบบนักเตะมีความหลากหลาย ก็เราเนี่ยก็สามารถเลือกการเตะของนักเตะได้ด้วยสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นนะครับก็ตัวนี้เกมยังไม่มีวันเปิดตัว แต่ว่าตัวเกมมีภาษาไทยด้วย แล้วก็สามารถเข้าไปติดตามเพจของตัวเกม Future Football Manager ได้เผื่อได้รู้วันเปิดตัวของตัวเกมนะครับภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่สวยงามมากๆ
Yeah, it's okay to be on top like forever, man. This is hard beeping after aliens. We on top of the world, we the sapiens. Do you understand? Massive complication there. Do you really think you know what I'm made of? My flow is so magical, I'm old, call me Gandalf. You
เกมตัวที่ 9 นะครับ แนว Action RPG เล่นผ่านด่านไปเรื่อยนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Samurai X Exhaust Style นะครับสำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมเล่นเพลินๆเล่นมันๆที่เราเนี่ยจะรับบทเป็นซามูไรฝึกวิชาดาบ10เล่มนะครับแล้วก็เราเนี่ยสามารถเลือกดาบ10เล่มมารอบล้อมตัวของเราได้เพื่อเพิ่มทักษะในการต่อสู้นั่นเองนะครับเป็นเกมที่เล่นสนุกเล่นเพลินๆได้นั่นแหละนะครับแล้วก็ตัวเกมนะครับสามารถเปิดกาชาปองได้ด้วยนะครับภาพกราฟิกที่นั่นจะมีความน่ารักมากๆเลยภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองด้านข้างนั่นแหละนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้ได้เลยนะครับเกมที่ 10 เนี่ยก็สำหรับใครที่แบบเป็นแฟนหนังเรื่องของอวตารอยู่แล้วนะครับก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่าอวตารเกมนี้นะครับเป็นเกมแนว MMO Shooting นะครับแล้วก็ตัวเกมนะครับเป็นค่ายพัฒนาเดียวกันกับ Dragon Raja เลยตัวเกมนะครับเพิ่งเปิดวิดีโอปล่อยตัวมาให้เราได้เห็นกันแต่ว่าวันที่เปิดให้บริการจริงๆเนี่ย คาดว่าน่าจะเป็นวันในปี 2023 นี้เลยนะครับเป็นเกมที่ค่อนข้างจะมีความน่าติดตาม แล้วก็ต้องบอกเลยว่าหลายคนเนี่ยจะต้องได้เล่นกันถ้าแบบตัวเกมนี้เปิดตัวนะครับเกมนี้นะครับจะมีโหมดคร่าวๆนะครับที่ได้ปล่อยเข้ามาก็คือเป็นโหมดโซโล่หรือว่าเป็นโหมด multiplay นะครับสามารถเล่น co-op เล่นกับเพื่อนเล่นกับผู้เล่นได้ด้วย แล้วก็สามารถ PVP เล่นกับคนอื่นได้ด้วยเช่นเดียวกัน ภาพกราฟิกไม่ต้องพูดถึง เพราะว่าภาพกราฟิกต้องใช้ Unreal Engine ในการสร้างอยู่แล้วนะครับเกมนี้ แล้วก็ภาพในการเล่นเกมนี้มองบุคคลที่ 3 นั่นเองนะครับเนาะ
Yeah, it's okay to be on top.
โอเคนะครับ ก็มีกันบ้างสำหรับ 10 เกมมาใหม่ประจำสัปดาห์แรกของเดือนกรกฎาคมนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรก็ฝากตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม
There's no way back. Welcome to reality, there's no way back. Welcome to reality, there's no way back. Welcome to